ต่อมาก็เป็นแบบที่10อันนี้แบบที่9แล้วก็นี่แบบที่10แบบที่10จะมีชนิดราคา100 บาทใบเดียวเท่านั้นค่ะแล้วได้รับความนิยมด้วยนะคะ แบงค์นี้ ได้รับความนิยมนะคะซื้อขายกันแบบราคาก็ไม่ตกอ่ะตกก็ไม่มากอันอื่นเขาตกมากแบบอย่างเงี้ยที่ป้านาบอกไปอ่ะตกมากแต่รุ่นนี้ได้รับความนิยมราคาตกไม่มากนะคะร้อย แบบ10ก็คือที่เราเรียกกัน แบงค์ร้อยเรือนั่นเองนะคะเนี่ยค่ะแบงค์ร้อยเรือคือร้อยแบบที่10เรือสุพรรณหงส์ ค่ะ แบบที่10จะมีเพียงชนิดราคาเดียวเท่านั้นคือ100 บาท ถ้าใหม่ๆสวยๆเขาขายกันถึงพันเลยนะคะราคาป้านาเห็นที่เขาลงขายกันค่ะมีคนขายได้ค่ะราคาถึงพัน ต่ำสุดก็มี400-500แหละถ้าไม่ผ่านใช้นะคะ400-500ไม่ผ่านใช้สวยๆอ่ะนะคะแต่ถ้าผ่านใช้สภาพนี้ก็จะซื้อได้อยู่ที่100 กว่า ไม่ข้าม200ค่ะ100นิดๆไม่เกิน200อ่ะเอาง่ายๆนะคะสภาพนี้เขาเก่ามีรอยพับแล้วเขาก็ เกือบปริอ่ะเกือบแต่ยังนะคะ มีรอยพับ ขาด โอเค จบไปอันนี้แบบที่11ค่ะธนบัตรชนิดราคา100 บาทแบบที่11วางก่อน แบบที่11อันนี้ก็ยังก็ได้รับความนิยมนะ ค่ะอันนี้ปนตีให้เข้าใบละ200ก็ถัวเฉลี่ยอันนี้ได้อยู่200แต่อันนี้ไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรปนัดนะถ้าตีราคาไปแล้วนะส่งของมานะถึงจะไม่ตรงปกนะป้านาก็ไม่เคยหักเลยนะเรื่องจริงคนที่ส่งของมาหามาขายป้านาเนี่ยจะรู้ดีป้านาไม่เคยหักเขาเลยนะป้านาพลาดเองเราก็ต้องยอมรับเราเองเราจะไปหักเล็กหักน้อยเสียความรู้สึกเสียน้ำใจคนที่เขาหวังที่จะเอาส่งมาขายนะคะ อย่างที่แบงค์เป็นรูอะไรเงี้ยป้านาก็ตีคิดไปเท่าไหร่ป้านาจ่ายเท่านั้นเลยนะคะอย่างแบงค์นี้ป้านาตีไป200จะเก่าจะใหม่มาก็ไม่เป็นไร200และเชื่อว่าทุกคนก็คงเป็นเหมือนกันถ้าเวลาเราถ่ายรูปเราก็จะพยายามถ่ายให้สวยๆ ให้ดูแบบ นะให้รูปออกมาดูดีอะไรประมาณนี้หันกล้องหันซ้ายหันขวาให้ภาพดูดี นะคะ แล้วพอเห็นรูปเราก็คิดว่าสวยแต่พอมาก็อย่างนี้แหละก็ต้องรับสภาพตัวเองตัวเองตีเองให้ราคาเข้าไปเองใช่ไหมคะเราก็ต้องตามนั้น ค่ะพได้ให้เข้าไปใบละ200 บาท200 บาทแต่เขามีรอยขาดเห็นไหมคะเนี่ย <laughs> ทั้งนั้นแหละ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน จะเก่าจะขาดยังไงก็ป้านาก็ให้200ตามที่ตกลงไว้ค่ะ จะเป็นอย่างนี้แหละคนที่เคยขายป้านาถน่ะจะรู้ดี ป้านาถไม่หัก ถึงของจะมาแล้วบางทีก็ขาดนะเหรียญนะขาดเหรียญสองเหรียญแม่ก็ไม่หักค่ะก็จ่ายเต็ม